นี่ป้ายทะเบียนยังเป็นพัทลุงนะครับ รอบคัน นี่ยางหน้านะครับ ดอกยัง ใช้ได้ นะครับ ถือว่าดอกยังใช้ได้อยู่เพราะว่าเท่าที่ผมคุยกับลูกค้ามาเนี่ยยางเพิ่งเปลี่ยนไม่นานนะครับ อันนี้เป็นดอกยางนะครับ ช่วงล่างนะครับตาม ที่เห็น ถือว่าเป็นรถที่ มีการดูแลในเรื่องของตัวรถนะครับ ยางหน้าจะเป็นดอกสร้อย ดีสโตนนะครับ อ่า อันนี้ชาร์จ แบตเตอรี่นะครับเนื่องจากว่ารถ ไม่ค่อยได้สตาร์ทนะครับ อันนี้สภาพ โม่ด้านหลัง อันนี้สีลูกค้าทำเองนะครับตอนที่ผมซื้อ เข้ามา ตอนที่รับเทิร์นเข้ามาลูกค้าทำสีมาเอง ผมไม่ได้มีการไปปรับหรือแก้ไขอันนี้ขายตามสภาพนะครับ นี้แจ้ง เพื่อทราบก่อนนะครับ เดี๋ยวในคลิป ถัดไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะ สาธิตนะครับสตาร์ทรถลองดูว่าโม่พัดลมเนี่ย ทำงานหรือเปล่า นะครับอันนี้ให้ดูสภาพภายนอกไปก่อนเนาะ นี่แบตเตอรี่ บูทเรียบร้อย แชสซีอุปกรณ์ ต่างๆนะครับ ก็ตามสภาพนะครับ รถปี สี่สิบ นะครับ นี่ยางเหมือนกันครับด้านหลังดูดอกได้เลยครับ ยางก็ยังถือว่ายังใช้ได้ นานนะครับ ยางด้านหลังจะเป็นดอกบั้งนะครับ นี่นะครับ ซื้อไปใช้ได้เลยยางไม่ต้องเปลี่ยนอันนี้ก็เหมือนเดิมครับลูกค้าเขาทำมาเรียบร้อย นะครับ ผมก็ซื้อมาตามสภาพที่เห็นนะ อันนี้แชสซีด้านข้างนะครับ เนี่ยเดิมๆครับ ชัดซีครับด้านใน อันนี้ดูได้เลยครับสีไม่ได้ทำด้านใน ก็ถือว่ายัง ในสภาพที่ สวยอยู่ นะครับ ชัดซีด้านในนะครับ ยางทางฝั่งด้านนี้นะ ดอกค่อนข้างที่จะ ใช้ได้ ครับยังถือว่าใช้ได้ นานพอสมควรนะครับ นี่คือสภาพยางนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับ แหนบ นี้ เกียร์โม่นะครับ ยังถือว่าแห้งนะครับ ยังถือว่าแห้งใช้ได้ นี้ปั๊ม นี้ เครื่องยนต์ นี้ส่วนของภายในนะครับ ตามสภาพ ที่เห็น มีจุดตำหนินะครับ กระจกแตก นะครับมือกระจกนิรภัยบานนี้แตกนะครับ มีสภาพภายในเบื้องต้นนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ Nissan UD CWM สี่สามศูนย์ นะครับ ถือว่าภายในก็ตามอายุนะครับตามระยะเวลาแต่ค่อนข้างที่จะ ใช้งานได้ ก็โอเคอยู่นะครับแล้วก็มีในบางจุดนะครับที่หัวเก๋งต้องอาจจะต้องไปทำ นิดนึงนะครับ อาจจะต้องทำเพิ่มเติม โอเค ขอบคุณครับ